สวัสดีครับ นี่คือ โนเกีย E หกสิบสาม นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องไทยนะครับ คีย์บอร์ดไทย ในเครื่องก็เป็นภาษาไทยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีช่องเสียบ เอส ดี card ครับ อันนี้เป็น เอส ดี card นะครับ ส่วนอันนี้เป็นไมโครครับ ที่ต่อเข้าคอมนะครับ ไมโคร ยู เอส บี ครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องที่เสียบสายชาร์จนะครับ ขนาดรูเล็กนะครับ ด้านบนก็จะมีช่องหูฟังนะครับ ขนาด สามจุดห้า นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพงนอกนะครับ ด้านขวาไม่มีอะไรครับ ก็เป็นโนเกียรุ่นเก่านะครับ เครื่องนี้สัญญาณดีครับ แบตเต็มครับ กล้องขนาด สองล้านนะครับ สองล้านพิกเซลนะครับ กล้อง นี่ครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มไฟฉายนะครับ กดค้างครับ ก็จะมีไฟนะครับ เป็นใช้เป็นไฟฉายได้นะครับ เป็นไฟจากแฟลชกล้องนะครับ กดค้างก็จะกดปิดนะครับ ปิดแฟลชครับ ปิดไฟฉายครับ ก็รุ่นนี้ก็จะเป็น สองจี และ สามจี นะครับ รองรับทั้ง สองจี และ สามจี คลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ ครับ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย และ หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ รองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ สแกนหา Wi-Fi ตรง ตรงนี้นะครับ ก็กด กดเข้าไปครับ แบตเตอรี่นี่อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แบตของตัวของมันเองนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ อันนี้เป็นกล้องนะครับ ด้านหลังครับ